เมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ลักลอบข้ามแดนมาก็มีการเน้นย้ำว่าสามารถควบคุมโรคได้ส่วนผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวก็ได้เรียกร้องให้ช่วยแก้ไขปัญหานะคะไปติดตามจากคุณโกวิทบุญธรรมรายงานสดมาจากอำเภอเมืองเชียงรายค่ะคุณโกวิทคะ
คุณจิรชตาคุณพึ่งนภาครับโดยเมื่อวานนี้นะครับมีความคืบหน้าถึงการเจรจาระหว่างท้องถิ่นไทยและก็เมียนมานะครับถึงปัญหาการลักลอบข้ามแดน ขณะเดียวกันนะครับผู้ที่ค้าขายหรือว่าประกอบการที่ฝั่งไทยในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็เรียกร้องไปยังภาครัฐนะครับให้เร่งสร้างความเชื่อมั่นโดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวครับ ตลาดสายลมจอยหนึ่งในตลาดย่านการค้าในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายหลังพบผู้ติดเชื้อในจังหวัดเชียงรายจากผู้ที่ลักลอบข้ามแดนการค้าที่นี่เงียบเหงาหลายคนขายของไม่ได้เงินหลายวันแล้วนะครับซึ่งปกติช่วงนี้จะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะที่สุด
อนามัยทุกคนเนาะมันไม่มีอะไรหรอกบ้านเราอะ เราก็เดินปกตินี่แหละแต่ไม่มีท่องเที่ยวมาเที่ยว มันเงียบจริงๆหลายวันแล้วค่ะ
กี่วันนะครับ
หลายวันแล้วนะ กำลังจะฟื้นตัวกันอะเริ่มเป็นอีกแล้ว ช่วงดันปีแรกๆยังดีนะแต่นี่ยิ่งมากกว่านี้อีก
บอกไม่ถูกอ่ะอันนั้นหลักก็หลักพันก็ ลงไปเป็นหลักร้อยเลยครับ ลงไปมากเลย
บางวันขายไม่ได้มีไหม
บางวันก็ไม่มีมีอยู่ครับ มี วันที่ไม่ได้ประเดิมอะมี ไม่ได้ ไม่มีคนมาถามเลยอ่ะ บางวันก็ได้ แค่ประเดิม ก็ปิดร้านไปเลย <laughs> ตั้งแต่เช้าถึงเย็น
ผลกระทบที่เกิดขึ้นทำให้ภาคเอกชนโดยเฉพาะร้านอาหารโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวมีแนวคิดที่จะฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายกับผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองแล้วก็นำเชื้อโควิด -19 เข้ามาในประเทศนั้นก็มีหลายคนนะครับบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็เกรงว่าจะกระทบกับการดำเนินการของจังหวัด ล่าสุดนะครับจึงเห็นว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจะต้องมีการพูดคุยอย่างรอบคอบก่อนโดยเฉพาะในส่วนของภาคเอกชนมองว่าสิ่งที่จำเป็นขณะนี้ต้องฟื้นฟูในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ควบคุมโรคให้ได้ก่อน ส่วนการแก้ปัญหาลักลอบข้ามแดนเมื่อวานนี้นะครับมีการเจรจากลางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแม่สายแห่งที่2ระหว่างกองกำลังผาเมืองกับผู้ว่าราชการจังหวัดท่าขี้เหล็ก โดยผู้ว่าราชการจังหวัดท่าขี้เหล็กขอความร่วมมือคนไทยให้มาลงทะเบียนเพื่อที่จะยืนยันนะครับว่าจะไม่ถูกจำคุกในเมียนมาแต่อย่างใด
จะขอ ความช่วยเหลือจากฝั่งไทยนิดนึงก็คืออยากจะแจ้งให้ประชาชนไทยที่ยังตกค้างอยู่ที่ท่าขี้เหล็กก็คืออาจจะปากต่อปากนะคะหรือข่าวสารก็ตามให้แจ้งว่าไม่ต้องกลัวในการที่จะต้องมาแจ้งชื่อเพื่อที่จะขอกลับประเทศไทยเพราะว่าทางเมียนมาจะไม่มีการที่จะจับเพื่อที่จะเข้าคุกหรือว่า ปรับในขั้นรุนแรงอะไรต่างๆนะคะก็คือจะขอให้ส่งรายชื่อเสร็จทางเขาก็จะดำเนินตามขั้นตอนที่ถูกต้องแล้วก็เสียค่าปรับตามที่จะต้องเสียจากศาลแล้วก็ส่งตัวกลับก็คือจะไม่มีการแบบข่าวที่บอกออกมาว่าจะต้องติดคุกจะต้องเสียค่าปรับละเยอะๆจะไม่มีจะไม่เกิดขึ้น
ส่งชื่อผ่าน TBC
ค่ะ
ขั้นตอนการนำคนไทยผู้ที่ลักลอบข้ามแดนทางการเมียนมานะครับยืนยันว่าต้องผ่านกระบวนการอย่างน้อย 14-16 วันเพราะต้องฟ้องเพื่อที่จะเสียค่าปรับนะครับ ขณะที่กองกำลังผาเมืองก็ได้เร่งขอให้ทางการท้องถิ่นเมียนมาเร่งรัดที่จะส่งตัวให้เร็วขึ้นเพราะหวั่นกระทบในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็จะนำคนไทยที่ลักลอบเข้าเมืองนะครับเข้าสู่กระบวนการควบคุมโรคของไทย ด้านนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ลงพื้นที่มาดูมาตรการควบคุมโรคที่ด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่2ก็ย้ำว่านะครับยังสามารถควบคุมได้อย่างจำกัดจังหวัดเชียงรายยังสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ย้ำว่าไม่มีการปิดจังหวัดนะครับใครจะมาท่องเที่ยวก็ไม่ถูกกักตัวแต่อย่างใดนะครับ ตัวเลขล่าสุดที่จังหวัดเชียงรายนะครับยังพบผู้ติดเชื้อ 34 คนโดยเกือบทั้งหมดนะครับเป็นผู้ที่ลักลอบข้ามแดนแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็เข้าสู่กระบวนการ local quarantine ของจังหวัดนะครับยืนยันว่าจังหวัดเชียงรายนะครับยังไม่พบการแพร่ระบาดเพิ่มเติมในตัวจังหวัดนะครับ ขณะที่วันนี้ในช่วงบ่ายคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดเชียงรายก็จะมีการประชุมนะครับเพราะวันพรุ่งนี้จะมีการทำ Big Cleaning Day นั่นคือทำความสะอาดทั้งจังหวัดเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายในช่วงที่จะมีวันหยุดติดต่อกันหลายวันครับคุณจิรชตาคุณพึ่งนภาครับ
ขอบคุณคุณโกวิทค่ะ